สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่ามาสิกับผมเก่งนะครับครับเกี่ยวกับประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับจะเป็นเกี่ยวกับมิจฉาชีพนะครับที่มีการเปิดขายนะครับในส่วนของข้อมูลส่วนบุคคลจำนวนสูงสุดเนี่ยสูงถึง 1 ล้านรายชื่อเลยครับ โดยจุดเริ่มต้นเลยนะครับก็เกิดจากการแถลงการนะครับของกลุ่มตำรวจนะครับซึ่งจะมีหน่วยปฏิบัติการหนึ่งนะครับชื่อว่า Cyber Squeep นะครับได้มีการแถลงการนะครับว่ามีการพบเห็นนะครับการขายข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยอยู่ที่ Facebook หรือว่ากลุ่มต่างๆนะครับโดยการขายเนี่ยจะขายอยู่ที่ยอดราคาเนี่ยประมาณ 3,000 บาทนะครับหลังจากที่คุณตำรวจเนี่ยได้เห็นข้อมูลการประกาศขายอย่างโจ่งครึ่มนี้นะครับก็ได้มีการล่อซื้อนะครับโดยมีการตกลงนะครับในการซื้อขายกับทางมิจฉาชีพเนี่ยที่จำนวนเงินเนี่ย 3,000 บาทนะครับหลังจากทำการตกลงนะครับมิจฉาชีพนะครับก็จะมีการ add ไลน์ส่วนตัวเราไปนะครับและพอ add ไลน์เสร็จแล้วเนี่ยทางมิจฉาชีพเนี่ยก็จะโชว์ตัวอย่างของรายชื่อนะครับของทางลูกค้าเนี่ยว่ามีจำนวนเท่าไหร่และให้ข้อมูลอะไรได้บ้างนะครับซึ่งข้อมูลที่มิจฉาชีพสามารถให้ได้เนี่ยก็จะมีในส่วนของชื่อนามสกุล เบอร์โทร เลขบัญชีธนาคาร แล้วก็เลข ID Line นะครับ ซึ่งหลังจากที่ทางมิจฉาชีพนะครับโชว์ตัวอย่างข้อมูลลูกค้าทางผ่านไลน์มาแล้วเนี่ยทางคุณตำรวจเนี่ยก็ทำการล่อซื้อนะครับโดยมีการโอนเงินเนี่ยไปที่จำนวน 3,000 บาทนะครับแล้วก็ได้รายชื่อลูกค้าเนี่ยจากทางมิจฉาชีพมา เมื่อทำการตรวจสอบแล้วนะครับรายชื่อที่ได้มาเนี่ยมีจำนวนสูงถึง 200,000 รายชื่อนะครับแล้วก็รายละเอียดเนี่ยครบถ้วนเลยครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชื่อนามสกุล เบอร์โทร เลขบัญชีธนาคาร รวมถึง ID Line ด้วยนะครับก็ได้มาเช่นกัน และสิ่งที่ทำให้ต้องอึ้งเลยนะครับ สิ่งที่ได้มาอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยก็คือจะเป็นตัวโปรแกรมนะครับในการส่ง SMS ฟรีก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเสียเงิน 3,000 บาทแล้วนะครับ สามารถใช้ตัวโปรแกรมเนี้ยลิงก์กับรายชื่อ 200,000 รายชื่อ แล้วก็ส่ง SMS ฟรีเนี่ยเพื่อไปทำธุรกรรมต่างๆนะครับ ถ้าเกิดมิจฉาชีพเนี่ยอาจจะไปหลอกกดลิงก์อะไรต่างๆเนี่ยกับทางลูกค้าที่อยู่ในฐานข้อมูลเนี่ยได้เลยนะครับ โดยการส่งข้อความเนี่ยเป็น SMS แบบฟรีด้วยนะครับ ซึ่งตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับค่อนข้างอันตรายมากเลยนะครับถ้าเกิดว่าตกไปอยู่ในมือของมิจฉาชีพนะครับหลังจากนั้นเนี่ยทางคุณตำรวจนะครับก็ได้มีการขยายผลนะครับนำไปสู่การนำจับนะครับโดยคุณตำรวจเนี่ยมีการบุกไปที่บ้านนะครับหลังหนึ่งที่จังหวัดอยุธยา แล้วก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับวัย 30 ปี ซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับแล้วก็ได้ทำการนะครับยึดในส่วนของคอมพิวเตอร์ แล้วก็โทรศัพท์มือถือนะครับหลังจากที่ทำการยึดมานะครับก็ได้มีการตรวจสอบในส่วนของข้อมูลต่างๆ พบว่ามีรายชื่ออยู่ในคอมพิวเตอร์เนี่ยสูงถึง 1 ล้านรายชื่อเลยนะครับก็ค่อนข้างเยอะนะครับหลังจากที่ทำการสอบปากคำนะครับของผู้หญิงอายุ 30 ปีรายนี้นะครับก็ได้ความว่านะครับมีการขายข้อมูลอย่างเงี้ยมากกว่า 10 ครั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับและตำรวจนะครับก็ได้มีการสอบถามเพิ่มเติม ว่าไปเอาข้อมูลที่ค่อนข้างเยอะขนาดนี้มาจากไหนนะครับทางคุณผู้หญิงคนนี้นะครับก็ได้อธิบายประมาณว่าเมื่อ 5-6 ปีก่อนนะครับทางเธอเนี่ยเคยทำงานเป็น graphic designer ที่เว็บพนันเว็บหนึ่งนะครับที่ตั้งอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับหลังจากลาออกมาเนี่ยเธอเลยนำข้อมูลต่างๆ เหล่านี้มาขายต่อที่ประเทศไทยนั่นเองนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะครับรายชื่อของลูกค้าหรือรายชื่อส่วนบุคคลที่ถูกเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์เนี้ยจะมาจากเว็บพนัน ซึ่งในกรณีที่เราเนี่ยจะทำการสมัครนะครับจะต้องกรอกข้อมูลต่างๆ และทางเว็บพนันเว็บเนี้ยก็มีการเก็บข้อมูลไว้นั่นเองนะครับก็ค่อนข้างอันตรายเลยนะครับถ้าเกิดข้อมูลตรงเนี้ย ตกไปอยู่ในมือของมิจฉาชีพนั่นเองนะครับครับในความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีรายชื่อนะครับหรือว่ามีข้อมูลของคนอื่นๆอยู่เนี่ยการที่เราเอาไปแชร์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่ผิดอยู่แล้วนะครับในส่วนของการเล่นพนันนะครับผมเห็นหลายๆประเทศเนี่ยการพนันยังผิดกฎหมายซึ่งรวมถึงประเทศไทยนะครับแต่ก็อย่างว่านะครับอีกหลายๆประเทศเนี่ยการพนันเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายนะครับในเมื่อประเทศไทยเรานะครับยังค่อนข้างยากนะครับในการควบคุมการพนันเนี่ยทำไมเราลองไม่คิดว่าทำให้มันเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายและเราเนี่ยเข้าไปควบคุมอย่างเป็นระบบนะครับน่าจะเกิดประโยชน์เนี่ยกับทั้งเศรษฐกิจแล้วก็กับการจ้างงานหรือว่ากับคนเนี่ยที่จะต้องควบคุมว่าเล่นเนี่ยไม่เกินเท่าไหร่เท่าไหร่ในแต่ละปีหรือในแต่ละเดือนเราเนี่ยสามารถควบคุมได้มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นผมเนี่ยเห็นว่าทำให้มันถูกกฎหมายแล้วก็ควบคุมมันเนี่ยจะดีมากกว่าหรือเปล่านะครับครับถ้าเกิดเป็นคนไหนนะครับมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้ได้นะครับ